สวัสดีครับ เรื่องเล่าเรื่องดวงนะครับ คลิปนี้เป็นเรื่องดวงของคนลัคนาราศีเมษนะครับ เป็นภาพรวมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ภาพรวมใหญ่ๆอย่างนี้ก็จะบอกทิศทางการเป็นไปของคนเมษได้นะครับ ว่าจะเป็นอย่างไร ทีนี้แต่ก่อนอื่นครับที่จะเข้าเรื่องนะครับ ขอพูดถึงดาวที่มันจะส่งผลอิทธิพลทำให้คนเมษสักนิดหนึ่งก่อนนะครับ ดาวใหญ่ๆที่จะคุมชะตาของคนโดยทั่วไปทุกลัคนาเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเรื่องดีเรื่องร้ายอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นสามเทพนั่นเองนะครับ เสาร์ราหูพฤหัสนะครับ ปีนี้ครับดาวราหูเข้าสู่ภพการเงินหลักนะครับ ราหูไปที่ไหนวุ่นวายที่นั่น ราหูเดิมของคนเมษเนี่ยเป็นเจ้าเรือนลาภะนะครับ ทีนี้เข้าไปที่ภพการเงินเนี่ย ทายดีได้ไหมทายแย่ได้ไหม บางคนก็ว่าเป็นราหูค้นทรัพย์ แต่ทีเนี้ยการจะดูว่าดีไม่ดีเนี่ยครับ จะประสบความสำเร็จความเจริญไหม ดูดาวพฤหัสเป็นตัวคุมนะครับ จังหวะโชคดีจริงๆครับของคนเมษนะครับ ดาวพฤหัส อยู่ในตำแหน่งที่ดีทีเดียวนะครับ ทั้งปีเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงแรกที่ดาวพฤหัสจะอยู่ในภพที่สิบราศีมังกรเนี่ยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเกณฑ์นะครับของคนเมษด้วยนะครับ ดาวเสาร์เองเป็นเกษตรนะครับ ลองคิดดูนะครับ มหาโจรที่ไหนก็ตามนะครับ กลับเข้าถ้ำตัวเองเขาก็มักจะไม่พังถ้ำตัวเองนะครับ แต่ไปที่อื่นเขาไปถล่มเละครับ แต่กลับบ้านตัวเองเนี่ยเขาไม่ค่อยพังนะครับนะฮะ เพราะฉะนั้นสามดวงใหญ่ๆเนี่ยนะครับ เสาร์ราหูพฤหัสค่อนข้างส่งคุณให้กับคนเมษทีเดียวครับ ก็ต้องทายดีแล้วครับ จวบเข้ากลางๆปีปลายดาวพฤหัสยกย้ายนะครับ เข้าภพลาภะ ของคนเมษไปอีกนะครับทำให้ ราหู ตรงนี้นะครับในภพการเงินหลัก ไม่ได้ส่งผลร้ายแรงอะไรกับคนเมษแถมยังหาจังหวะที่จะปรับเซตช่องทางนะครับทำให้คนเมษเนี่ยประสบความสำเร็จร่ำรวยได้ทีเดียวเลยนะครับ แต่จะเป็นอย่างไรก็เดี๋ยวไปฟังกันดูนะครับ แต่ก่อนอื่นครับ ใครที่ไม่เคยผูกดวงอันนี้สำคัญเลยนะครับ ดูดวงใครดวงมันดีกว่าครับ search Google สักนิดครับ ผูกดวงนะครับ ใส่วันเดือนปีและที่สำคัญที่สุดครับ เวลาเกิดเราจะได้ว่าเราเป็นคนลัคนาสถิตราศีเมษหรือเปล่านะครับ ถ้าเป็นแบบนั้นแล้วดูจริงๆจังๆได้เลยนะครับ อืมนะฮะ แล้วในนั้นเองนะครับ ส่วนมากของเกือบทุกเว็บเขาก็จะมีตารางทักษะให้นะครับ ว่าทักษะจรปีนี้ท่านตกอะไรเช่น ถ้าปีนี้นะครับ คนที่อาจจะแย่ซะหน่อยนะครับ ก็มักจะโชคร้ายที่ว่าเสาจรเป็นกาลีนะครับ หรือราหูจรเป็นกาลีนะครับ อันเนี้ย คนเมษกลุ่มนี้ก็จะให้คุณ drop ลงไปเยอะทีเดียวเลยนะครับ เอาละครับ เกริ่นมานานแล้วเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ เอ่อ ขอเริ่มกันที่ ต้นต้นปีก่อนแล้วกันครับ ถ้าดูจากภาพจะเห็นว่ามกราคมเนี่ยแหละครับ มีดาวไปมารุมมาตุ้มกันเยอะทีเดียวเลยนะครับ ที่พบการงานของคนเมษนะครับ เสาเป็นเกษตรอยู่แล้วเนี่ย ในส่วน part ของการงานของคนเมษนะครับ จะต้องมีการสนับสนุนนะครับ มีเรื่องที่จะต้องจัดการเปลี่ยนแปลงเยอะทีเดียวนะครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลอาจารย์อยากให้สบายใจครับว่าเป็นเรื่องที่ดีหมดเลยนะครับ เพราะตั้งแต่ต้นปีไปเลยครับ ดาวประจำตัวท่านก็เป็นเกษตรนะครับ นั่นหมายถึงว่าคนที่ยงโยยงโยกนะครับ อยากจะเปลี่ยนงานหรือไม่เปลี่ยนก็มักจะตัดสินใจได้ตั้งแต่มกราคมเลยครับ แล้วงานใหม่ถ้าหากเป็นคนที่คิดอยากจะเปลี่ยนงานออกจากงานนะครับ หรือหางานอยู่ก็จะได้งานนะครับ เราต้องบอกแบบนี้ครับว่า งานที่ได้มาเนี่ยเป็นงานที่ดีแล้วท่านพึงพอใจอย่างมากเลยนะครับ อืม แต่กลับกันครับ คนที่ทำงานประจำอยู่นะครับ สิ่งดีๆจะเริ่มเข้ามาหาเยอะนะครับ ดาวที่ไปมุมรุ่มตรงนี้นะครับ ไปรวมตัวกันเนี่ย บางคนนะครับ คิดที่จะทำอาชีพที่สองนะครับ สรรหาหุ้นส่วนกิจหุ้นส่วนนะครับ กิจการต่างๆ ท่านก็สามารถที่จะตัดสินใจได้เลยนะครับ แล้วอาจารย์บอกแบบนี้นะครับ ให้ท่านทำเถอะครับ ในหนึ่งปีนี้นะครับ หนึ่งปีกว่าๆเนี่ย ท่านทำงานหาสตุ้งสตางค์หาความมั่งคั่งให้เต็มชีวิตนะครับ เรื่องอื่นเนี่ย สมมุติใน part ของคนเรามันก็ต้องมีหลายๆส่วนนะครับ อาจารย์อยากให้อย่างน้อยๆเนี่ยเจ็ดส่วนนะครับ ท่านโฟกัสในเรื่องงานนะครับ เรื่องความมั่นคง การประสบความสำเร็จ มั่นคงในชีวิตเนี่ยครับ เป็นอันดับแรกนะครับ เรื่องอื่นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอาไว้เหนื่อยเรื่องงาน เรื่องการหาความมั่นคงแล้วค่อยไปจัดการมันนะครับ เพราะอะไร นะครับ อันนี้อาจารย์พูดรวมเผื่อเลยนะครับ เพราะเดี๋ยวพอสักประมาณปีหกห้าเนี่ยครับ ช่วงสงกรานต์อะไรไปนะครับ ราหูจะย้ายเข้ามาทับชะตาท่านนะครับ ตรงนั้นมีมฤตยูอยู่นะครับ ความเปลี่ยนแปลงยิ่งใหญ่ใหญ่ๆจะเกิดกับท่านตรงนั้นนะครับ ดีก็ได้ร้ายก็ได้นะครับ แล้วในช่วงปีนั้นนั่นเองครับ ดาวพฤหัสที่จะคุมในจังหวะดีร้ายเนี่ย มันจะเข้าไปสู่ภพวินาศนะท่านนะครับ ท่านสามารถทำให้มันเป็นเรื่องดีก็ได้ร้ายก็ได้นะครับ ถ้าหากจากนี้ไปเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยนะครับ ท่านโฟกัสเรื่องงานเรื่องความสำเร็จไปเนี่ย ท่านทำท่านจะได้ยิ่งทำมากยิ่งได้มากนะครับ อาจารย์บอกแบบนี้เลยนะฮะนะฮะ ในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ปัญหาอุปสรรคต่างๆ ท่านจะได้รับการแก้ไขหมดเลยนะครับ โอ้โห โชคดีจริงๆเลยนะครับสำหรับคนเมษ ต่อมาครับในเรื่องของการเงินการทองกันบ้าง นี่ก็สำคัญครับนะฮะ ถ้าดูจาก ดาวที่เดินเนี่ยนะครับ ในช่วงตั้งแต่พฤษภาคมไปครับ ถ้าท่านมอง มองในรูปเนี่ยจะเห็นชัดเจนเลยนะครับว่าดาวพฤหัสเนี่ยครับจะย้ายเข้าไปภพลาภะขณะที่ดาวเสาร์ก็ยังเป็นเกษตรเห็นไหมครับ แล้วในภพกระดุมพระภพทรัพย์สินการเงินหลังท่านเนี่ยโอ้โหทีนี้ดาวไปมารุมมาตุ้มกันอยู่ตรงนั้นเลยนะครับส่งผลอะไรท่านได้สตางค์เยอะแน่นอนครับแต่เนื่องจากราหูก็คือราหูนะครับในส่วนนั้นน่ะมันจะมีเหตุให้ท่านต้องใช้จ่ายตังค์แน่นอนนะครับอาจารย์อยากจะบอกว่าการเงินการทองท่านมีโชคมีลาภนะครับตั้งแต่ต้นปีทีเดียวมกรากุมภามีนาต่อเนื่องไปนะครับพอพฤหัสย้ายเข้าภพลาภะไปเนี่ยยาวๆไปเลยนะครับทั้งปีเพราะฉะนั้นคนเมษครับภาพรวมคือแบบนี้นะครับวางแผนการใช้เงินดีๆครับ เช่นถ้าหากท่านทำงานประสบความสำเร็จแล้วท่านคิดที่อยากจะขยายกิจการให้ท่านทำให้เสร็จภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ หรือหลายๆท่านนะครับคิดที่จะเอาไปต่อยอดนะครับ เรื่องธุรกิจนะครับหรือการลงทุนอันนั้นเป็นเรื่องที่ดีนะครับบางคนถ้าคิดไม่ออกจริงๆอาจารย์แนะนำเลยนะครับ ไปซื้อสลากออมสินธกสเก็บไว้ก่อนก็ได้ครับเป็นที่พักเงินไปแบบนั้นเองนะครับหรือรวมถึงหลายๆท่านครับมีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยนะครับซื้อบ้านซื้อรถสามารถทำได้เลยครับผม เพราะดาวเสาร์ที่อยู่ในภพกรรมะเนี่ยอย่างไรก็แล้วแต่ครับยังเล็งเข้าไปสู่ภพพันธุของคนเมษด้วยนะครับเออนะครับแล้วดาวเจ้าเรือน พันธุเนี่ยครับก็คือพระจันทร์เนี่ยครับพระจันทร์ของคนเมษเนี่ยครับ เอ่อตามตำรานะครับตำราถ้าการดูแบบเนี้ยครับ ภาพรวมเนี่ยซึ่งเราไม่เห็นดวงเดิมแต่ละคนพระจันทร์ก็มักจะใช้ดาวพฤหัสแทนซึ่งดาวพฤหัสเดินดีทั้งปีเลยนะครับตั้งแต่ต้นปีมกราหรือจะช่วงพฤศจิกาธันวาที่กลับมาถอย กลับมาเป็นนิดนะครับที่ราศีมังกรเนี่ยอย่างไรก็แล้วแต่ดาวพฤหัสตรงนี้ได้เกณฑ์พิเศษของคนเมษนะครับดาวที่ได้เกณฑ์เนี่ยหักล้างข้อเสียได้หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าหากใครคิดจะซื้อบ้านนะครับจัดการเกี่ยวกับอสังหานะครับหรือ การต้องการที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงการงานนะครับไปทำด้านอสังหา งานหนักๆงานเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับของเก่าอะไรก็ได้เนี่ย ท่านทำเลยครับปีนี้ยังไงคนเมษประสบความสำเร็จแน่นอนที่สุดครับเพราะดาวพฤหัสที่เป็นตัวคุมนั่นเองนะครับเขาเดินดีจริงๆนะครับสำหรับคนเมษกอบโกยไว้นะครับอย่าให้ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ที่ราหูย้ายมาทับชะตาท่านแล้วเนี่ย ตรงนั้นกลายเป็นจุดเสียนะครับถ้าท่านทำดีตอนนี้ปีหกห้าท่านไม่เดือดร้อนเลยแถมจะได้พักผ่อนสบายๆด้วยนะครับเป็นแบบนี้ แต่อย่างไรก็ดีครับการงานดีการเงินดีคนเมษครับถ้าหากท่านปล่อยเวลาให้เปล่าประโยชน์ก็เหมือนอากาศเย็นๆสบายท่านไม่ร้อนนั่งนอนดูหนังอยู่กับบ้านอย่างเงี้ยครับท่านก็จะได้แค่นั้นนะครับถามว่ามันดีไหมมันก็ดีนะครับแต่กลับกันถ้าเป็นคนเมษที่เนี่ยครับอากาศเย็นสบายอันนี้การเปรียบเทียบนะครับช่วงจังหวะอากาศเย็นสบายเขากลับใช้ช่วงนี้ครับไขว่คว้าออกไปนอกบ้านไปหาสตุ้งสตางค์เขาจะได้เงินกลับมาอย่างสบายๆทีเดียวครับทำให้เวลาผ่านไปสองคนระหว่างคนเมษที่เลือกนอนดูหนังอยู่กับบ้านกลับออกไปทำเยอะๆเนี่ยครับไอ้คนที่ทำเยอะๆเนี่ยเวลาผ่านไปเนี่ยจะยิ่งมั่งมีมีความสุขมั่นคงและมีความมั่งคั่งมากๆเลยนะครับอืม นะครับคนเราเลือกได้นะครับตอนดวงดีๆทำเยอะๆนะครับตอนดวงแย่ๆรักษาสิ่งที่ดีเอาไว้แค่นั้นก็พอครับนะฮะเอาภาพรวมของการงานนะครับการเงินไปแล้วต่อไปความรักกันบ้างดีกว่านะครับความรักของคนเมษครับอาจารย์อยากจะบอกแบบนี้นะครับถ้าหากคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับ ในปีนี้นะครับไม่ว่าจะตัวท่านเองนะครับ ซึ่งเป็นดาวอังคารนะครับหรือดาวศุกร์เนี่ย เดินดีหมดเลยนะครับเดินจังหวะไม่ค่อยมีเพี้ยนไม่ค่อยอะไรแล้วพอผ่านปี สองพันสิบสี่ ไปเนี่ยนะครับ ดาวมันเดินให้คุณกับคุณเมษแทบจะเกือบทั้งปีเลยนะครับเพราะฉะนั้นคนที่มีความรักอยู่แล้วนะครับ ดีที่สุดนะครับหาอะไรทำกับคู่ครองก็ได้นะครับบางคนถ้าเป็นพนักงานประจำกันอยู่เนี่ยลองมองหาช่องทางที่เป็นรายได้เสริมนะครับมฤตยูยังทับลัคนาท่านอยู่หาก็อย่างอย่างที่พูดกันทุกคนก็คงพูดเหมือนกันนะครับราหูเข้าการเงินด้วยนะครับ ทำเกี่ยวกับให้อิงโซเชียลไว้นะครับนวัตกรรมใหม่ๆอะไรใหม่ๆอย่างนี้ก็ดีนะครับให้ชวนคู่ครองคนรักของท่านเนี่ยครับทำอะไรร่วมกันนะครับหรือไม่ ในปีนี้นะครับก็จะเป็นพี่ปีที่ท่านแบบว่าไม่ค่อยมีปัญหากับคู่ครองนะครับบอกแบบนี้เลย มีความรักความสุขกันดีเช่นว่าอย่างที่อาจารย์บอก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ท่านเน้นในเรื่องการงานการหาสตุ้งสตางค์แล้วนะครับอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เวลาท่านเหนื่อยเนี่ยฮะชวนคนรักของเราไปพักผ่อนหย่อนใจบ้างก็ดีนะครับจะเป็นแบบนี้นะฮะ แต่คนที่โสดอยู่ครับอาจารย์ก็ยังย้ำนะครับถ้าหากจะไปเจอใครนะครับ เพราะดาวมันเดินแบบเนี้ยมันสุ่มเสี่ยงเหลือเกินครับโดยเฉพาะช่วง ตั้งแต่มกราเลยนะช็อตที่หนึ่งนะครับแล้วจะมีกลางๆปีอย่างช่วงเดือนมิถุนาอีกนะครับที่ท่านจะมีโอกาสที่จะพบรักเจอคนถูกใจ อาจารย์อยากจะบอกคนโสดที่ยังไม่มีคู่อย่างนี้นะครับว่า อย่าเพิ่งไปสนใจมากครับคบหาดูใจนะครับเป็นที่ปรึกษากันไปก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปตกลงปรงใจอะไรกันเสียทีเดียวนะครับเอาใจของท่านไปผูกกับเรื่องการงาน คิดช่องทางหาสตุ้งสตางค์แบบนี้นะครับดวงมันไม่ได้มาเองนะครับถ้าคนไม่ได้มีดาวราชาโชคเยอะๆเพราะฉะนั้นท่านต้องคิดแล้วลงมือทำนะครับยิ่งทำเยอะท่านจะได้ยิ่งเยอะนะครับอืมเพราะฉะนั้นถ้าหากเจอใครถูกใจนะครับเลือกคบหาดูใจศึกษากันไว้ก่อนอย่าลืมนะครับปีหกห้าราหูจะทับชะตาท่านตรงนั้นมีมฤตยูอยู่ด้วยถ้าท่านทำแบบนี้แล้วเนี่ยครับปีหกห้าท่านจะไม่ต้องสุ่มเสี่ยงเรื่องการเลิกล้างกับคนรักคู่ครองในปีหกห้าเห็นไหมครับปีหกสี่ท่านคบหาดูใจให้ดีๆนะครับเลือกคนที่ดีนะครับคนดีคืออะไรคนที่ไม่เจ้าชู้นะครับคนที่คุยกับเราได้ทุกเรื่องนะครับคนที่ไม่โกหกคนที่ทำอะไรตามครรลองคองธรรมนี่แหละครับคนดีๆนะครับผม ศึกษาดูใจหาคนดีๆให้ดีนะครับเพราะหลังจากนั้นเนี่ยในอีก สองสาม ปีหลังจากพฤหัสเข้าวินาศไปแล้วในปีหกห้าเนี่ยปีหกหกพฤหัสทับชะตานั่นเกณฑ์แต่งงานนะครับเออเกณฑ์แต่งงานพบรักเจอคู่ตกลงปรงใจ อันนั้นก็เป็นภาพรวมในอนาคตที่อาจารย์อ่านเผื่อให้นะครับ เพื่อให้คนเมษทราบว่าทำไมอาจารย์ถึงแนะนำว่าคบหาดูใจเรียนรู้กันไปก่อน จังหวะเนี้ยปีหกสี่ทั้งปีนะครับ ทำงาน หาช่องทางสร้างความมั่นคงนะครับ เอาละครับ ภาพรวมทั้งหมดทั้งมวลในปีหกสี่ของคนเมษอาจารย์ก็ต้องบอกว่าดีมากๆเลยนะครับ อย่าปล่อยโอกาสผ่านไปนะครับ บางคนนะครับ โอกาสน่ะในชีวิตมาครั้งเดียวนะครับ บางคนในชีวิตหนึ่งอาจจะมีสองครั้งสามครั้ง อันนั้นก็แล้วแต่นะครับ แต่เมื่อมันมาแล้วเราต้องคว้าให้ได้เยอะที่สุดนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลสิ่งดีๆที่อาจารย์บอกอย่างนี้นะครับ ก็ยังต้องมีข้อยกเว้นนะครับ ถ้าหากปีนี้ ราหูใครจรเป็นกาลีนะครับ อันนั้นท่านจะมีเหตุใช้สตุ้งสตางค์แบบไม่คาดฝันนะครับ หาสตางค์ได้จ่ายออกไปหมดเลยนะครับ หรือสองใครที่มีเสาจรทักษาจรประจำปีเป็นกาลีนะครับ อันนี้การงานที่ท่านได้มาเนี่ย มันก็อาจจะแนวว่าเป็นงานที่ดีแล้วครับ หาสตุ้งสตางค์ได้เยอะ แต่ท่านไม่ชอบงานนั้นเลยนะครับ เห็นไหมครับ มันจะทอนคุณลงไป แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย เนื่องจากพฤหัสเนี่ยครับ ตัวที่จะบ่งบอกถึงความสำเร็จความเจริญของคนเมษนะครับ เดินดีจริงๆครับนะฮะ ทั้งปีเลยนะครับ ทั้งได้องค์เกณฑ์ในราศีมังกร พอไปราศีกุมเนี่ย ก็ได้ตำแหน่ง ที่ดีด้วยนะครับ ไปอยู่ในภพลาภะเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นคนเมษครับ มันมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับ คนที่จะประสบความสำเร็จมีความฟุกความเฮงเนี่ยนะครับ ถ้าหากมีดาวอาทิตย์ตั้งรับดาวพฤหัสนะครับ ที่ราศีกุมอย่างเงี้ยครับ หรือมีดาวเสาร์ตั้งรับอยู่ที่ราศีพฤษภนะครับ ตั้งรับราหูอยู่ คนเมษกลุ่มนี้ต้องบอกว่าอาจจะเฮปังๆยิ่งใหญ่แบบคาดไม่ถึงทีเดียวเลยนะครับ อืม เอาละครับ สรุปแบบนี้นะครับ การงานเด่นมากๆนะครับ เสาเป็นเกษตรในรอบ สามสิบ ปี บวกกับตั้งแต่มกราเนี่ยดาวไปมารุมมาตุ้มที่นั่นเลยนะครับ ที่พบการงานนะครับ เพราะฉะนั้นการงานดีมากๆจริงๆครับ คนตกงานได้งาน คนทำงานอยู่มองหาช่องทางโอกาสเสริม อะไรก็แล้วแต่นะครับ การงานดีจริงๆนะครับ ต่อไปการเงินกันบ้างนะครับ การเงินเนี่ยในช่วง สาม เดือนแรกเนี่ยไม่เด่นเท่าไหร่นะครับ จะเริ่มไปเด่นในช่วงตั้งแต่ประมาณหลังสงกรานต์ไปครับ จนถึงประมาณกันยายนเลยนะครับ รวมถึงมีเกณฑ์ถูกหวยนะครับ มีโชคมีลาภ ทำอะไรก็มักจะได้เงินจากเงินทองเนี่ยครับ อย่างฟุกๆเลย ทั้งในเรื่องงานก็ได้ ในเรื่องการเสี่ยงโชคก็ได้นะครับ ส่วนความรักนะครับ คนที่มีคู่อยู่แล้ว แฮปปี้โอเค มีความสุขจริงๆครับ รวมถึงถ้าหากวางแผนมีบุตรแล้วเนี่ยนะครับ ในช่วงตั้งแต่พฤษภาจนถึงกันยา มีเกณฑ์มีบุตรได้ด้วยนะครับ <laughs> จากนั้นครับ คนโสดนะครับ ก็ขอให้ใจเย็นๆ คบหาดูใจศึกษานิสัยนะครับ เลือกคู่เลือกให้ดีนะครับ ใครที่จะมาแชร์กับเราเป็นครึ่งๆ ทั้งหมดทั้งมวลก็คือภาพรวมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของคนเมษนะครับ ยังไงอาจารย์ยินดีกับคนเมษด้วยนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับผม บ๊ายบาย